โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Bobby. com เช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะครับอยู่ในเกม Dream League Soccer 2025 เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาเล่นใน รายการฟุตบอลโลกนะครับผมแมตช์ที่ 3 แล้วนะครับผมแมตช์สุดท้าย ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ เจอกับโรมาเนียครับ เดี๋ยวเราไปดูตารางคร่าวๆกันก่อนนะครับ กลุ่มเราก็มี 4 ทีมนะครับผมซึ่งจะผ่านเข้ารอบ แค่ 2 ทีมเท่านั้นนะครับ แมตช์นี้ก็จะเป็นแมตช์ที่ จะต้องชิงนะครับว่าใครจะเข้ารอบเป็นที่ 1 ของกลุ่มนะครับ เราเจอกับทีมชาติโรมาเนียนะครับผมซึ่งชนะมา 2 ครั้ง 2 แมตช์เหมือนกันนะครับ มี 6 คะแนนเท่ากันนะครับ แมตช์นี้ถ้าใครชนะนะครับผมก็จะเข้ารอบไป ในแชมป์กลุ่มนะครับผมเป็นที่ 1 ของสายนั่นเอง นะครับผมโอเค เดี๋ยวคลิปนี้นะครับก่อนที่จะ ไปรับชมนะครับผม ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเกมการแข่งขันนะครับ ระหว่างทีมชาติโรมาเนียครับพบกับทีมชาติญี่ปุ่นครับ มาในระบบเดียวกันด้วยนะครับ พาท่านผู้ชมครับมารับชมเกมในสนามคู่ระหว่างทีมชาติโรมาเนียครับ พบกับทีมชาติญี่ปุ่น ทีมชาติโรมาเนียครับมาในระบบ 4-3-3 ครับ ส่วนทางด้านทีมชาติญี่ปุ่นครับมาในระบบ 4-3-3 เช่นเดียวกันครับ มี หน้าเป้าเป็นกุนาเกโรครับสำหรับทางด้านญี่ปุ่น เอาเลยครับเกมเริ่มแล้วครับ ญี่ปุ่นมาในชุดสีน้ำเงินครับชุดเก่งของทีม บุกจากซ้ายไปขวาครับจังหวะนี้จังหวะแรกมาครับยิงลูกนี้โอ้โห ยังครับเคลียร์ออกมา ที่ฟานได เมโดซิวาหยอดมาให้กุอาเกโรอาเกโรจังหวะนี้ยิงโอ้โห ยิงไปชนเสาครับ ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับจังหวะนี้ ดูครับพักบอลลงสวยแล้วครับแต่ยิงไปชนเสาครับโอ้โห พลาดโอกาสขึ้นนำไป ผู้รักษาประตูเปิดขึ้นหน้ามา มองไปครับเข้าทางเนมาส่งให้กูอาเกโรอาเกโรยิงลูกนี้โอ้โหยังติดเซฟของผู้รักษาประตู super save จริงๆครับ ลูกนี้หม่งมาแล้วโล่งกับผู้รักษาประตูแล้วนะครับแต่ยิงลูกนี้ยืนตำแหน่งได้ถูกต้อง จนนี้เดบอยเปิดมาได้มงลูกนี้ก็เดบอยโอ้โหล้ำหน้าครับ มาเควินเดบอยครับมาจากตำแหน่งล้ำหน้าครับ ลูกนี้ไม่ได้เปิดเข้ามา หาครับเล่นสั้นมาครับ ผู้เล่นของโรมาเนีย ตอนนี้บุกทางด้านฝั่งขวา เข้ากลางมาครับ ตรงนี้จะแทงหรือเปล่าโอ้โหยังได้อยู่ครับมาที่กองหน้า ต่อเกมออกทางด้านขวา ตรงนี้ริมเส้น เอาละครับจังหวะนี้ยิงเลยโอ้โห ใจร้อนไปหน่อยครับ ออกหลังไปครับ ยังไม่แม่นลูกนี้ นี่ครับขึงอยู่หน้ากรอบเขตโทษแล้วจังหวะนี้แตะหนึ่งครั้งแล้วยิงเลย เอาละครับเป็นลูกเปิดของ ผู้รักษาประตูของทางด้านญี่ปุ่น เปิดมาคาร์บเกอร์ แกเรเบลเอาละครับมีพื้นที่ได้กระชาก เข้ามาหน้ากรอบเขตโทษแล้วเจ้านี้มองข้างในเปิดว่ากุนติดเซฟโอ้โห แล้วจังหวะนี้ยังติดเซฟอีกทีหนึ่งโอ้โหชนเสา แม่ยังไม่ได้ครับประตูขึ้นนำ โอ้นี้ประตูห้อยพระอะไรมาแล้วจังหวะสวนกลับมาจังหวะนี้ บุกขึ้นมาโรมาเนียโอ้โหยังสกัดไว้ได้ มาตรงกลางเอาแล้ว เกมเกิดอะไรขึ้นครับกระตุกโอ้โหกระตุกมาก แม่แล้วมีอัปเดตนะครับ ช่วงผมไม่ได้เล่น มีอัปเดตมาใหม่เยอะเลยนะฮะ ทำให้เกมกระตุกหรือเปล่านะครับ โอ้โหยังไม่หายเลยเอาละครับจังหวะนี้ บุกขึ้นหน้ามา โอเคยังกระตุกอยู่นะช่วงนี้ เนมาเอาแล้วครับเข้าทางวันนี้ยิงลูกนี้โอ้โหชนเสา ยังไม่ได้จังหวะนี้ยิงที่ไม่รอดแล้วครับโอ้โห เป็นประตูของทางด้านกุนอเกโรครับยิงประตูขึ้นนำให้ทีมชาติญี่ปุ่นครับ1-0โอ้โหจังหวะนี้ยิงไปชนเสาก่อนครับเนมา แล้วจากนี้ส่งต่อให้กุนอเกโรจะจออย่างนี้ก็ไม่พลาดครับ1-0ครับทางด้านญี่ปุ่นขึ้นนำไปแล้ว โอ้โหยิงยากยิงเย็นครับ1ประตู แล้วหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกไปครับ เดี๋ยวมารับชมต่อครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ หรือว่าโรมาเนียจะแก้เกมมาดีหรือเปล่าครับครึ่งหลัง มาครับเล่นจาก หลังเอาแล้วครับริมเส้นฝั่งขวา ส่วนใหญ่จะบุกทางริมเส้นฝั่งขวามากกว่าแล้วจังหวะนี้จะได้เปิดหูติดครับ แต่ยังได้อยู่เปิดเข้ามาลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตู เป็นทางด้านอาริสันครับ เปิดขึ้นหน้ามา เนมาส่งโอ้โหไม่แม่นครับ ทีนี้โรมาเนียเก็บได้ ส่งมาครับแมนดี้ดักไว้ได้ ทีนี้คุณอาเกโรดึงรอจังหวะครับส่งต่อให้เนมา มีพื้นที่มองข้างในแล้วเปิดมาเควินเดอะบอยโอ้โห เอาแล้วครับ2-0ครับสกอร์ตอนนี้เริ่มไหลแล้ว เนี่ยมีความเร็วครับของเนมาร์มองข้างในแล้วเปิดเข้าไปมีครับเควินเดอะบอยครับมงจะจอหน้าประตูอย่างนี้ก็ไม่พลาดครับ นี่โอ้โห2-0ครับโรมาเนียมีการเปลี่ยนตัว2ผู้เล่น มาดูว่าจะ เข้ามาปรับเกมได้แค่ไหนครับ ช่วงนี้ครับส่งต่อไปตรงกลาง เปิดมาทางซ้ายบ้างเอาละครับดักบอลได้อีกแล้วครับทีมชาติญี่ปุ่น จังหวะนี้บอลอยู่ที่กุโนเกโรแทงตัดหลังมาเนมา ได้แล้วยิงลูกนี้ติดเสาอีกแล้วโอ้โห เนมาไม่ใช่วันของเขาจริงๆครับ ยังไม่มีประตูเลยครับยิงไปชนเขา2ครั้ง เอาละครับลูกทุ่ม ทีนี้ทุ่มมาข้างในแล้วโรดี้ยิงลูกนี้ไปติดบล็อกเนมาได้เปิดเข้ามากุนอาเกโร โอ้โห ไปแล้วครับ3-0ครับจากกุนอาเกโร จังหวะนี้ เหมือนวันนี้เนมาจะได้แต่แอสซิสต์ครับแอสซิสต์ไป2ลูกแล้ว2หรือ3ลูกก็เป็นจำไม่ได้ครับจังหวะนี้มองดีเหลือเกินครับ เอาละ3ลูกครับ3-0แล้ว ญี่ปุ่นขึ้นนำโรมาเนีย ดักบอลได้อีกแล้วครับจังหวะนี้อาเกโร มองโอ้โหยังไม่ผ่านตรงนี้เอาแล้วครับลูกของเขาหรือเปล่าแล้วยิงลูกนี้ไม่ผ่านแล้วครับโอ้โห เนมาครับประตูแรก โอ้โหมา นาทีที่78ครับขู่จ่ายตัดหลังมาลูกนี้ รอเป้าอย่างนี้ก็ไม่พลาดครับ4-0ว่าจนได้ครับ เนมามีส่วนร่วมกับทุกประตูครับ แล้วยิงได้แล้ว1ลูก โอ้โหจากครึ่งแรกครับ ที่เกมค่อนข้างจะอึดอัดครับแต่ตอนนี้ครึ่งสองมา สกอร์ไหลครับ เอาละ นี่เปิดยาวขึ้นหน้ามา มงชงให้เนมาจังหวะนี้เนมาควบมาโอ้โห แต่เขาก็เร็วเหมือนกันครับกองหลัง เอาละครับคิวเดอะบอยส่งต่อให้แกเรเบลครับโอ้โหไม่ถึง เดอะบอยเก็บได้อีกครั้งส่งต่อกุลโอ้โหยังคุกคิกกันอยู่ ตรงกลางสนามแล้วครับ มาแล้วโรมาเนียโอ้โหแล้วหมดเวลาการแข่งขันไปครับโอ้โหเป็นทางด้านทีมชาติญี่ปุ่นครับ ที่เก็บชัยชนะเหนือโรมาเนียไปได้4-0ครับ ผ่านเข้ารอบด้วยการเป็น ที่1ของกลุ่มครับนี่ครับ man of the match ในเกมนี้ครับ เป็นทางด้านเนย์มาร์ครับผมก็ดีใจที่พาทีมเข้ารอบนะครับผม <laughs> โอเค1ประตูของเนย์มาร์ครับแล้วก็3 assist เลยนะฮะ โอเค มาดูครับเดี๋ยวพาไปดูว่า ทั้ง รอบ16ทีมนะครับมีทีมชาติไหน ผ่านเข้ารอบกันมาบ้างครับ เดี๋ยวจะไล่คร่าวๆให้ดูแล้วกันนะครับแมตช์หน้าเราจะเจอกับสโลเวเนียด้วยนะครับเนี่ย โอเคทีมที่ผ่านเข้ารอบมาครับมีสเปนครับยูเครนครับแล้วก็อังกฤษแคเมรูนครับแล้วก็สกอตแลนด์ครับ อิตาลีครับโรมาเนียครับที่เจอกับเราไปเมื่อกี้ครับแล้วก็ฝรั่งเศสครับแล้วก็ออสเตรียครับแล้วก็ โครเอเชียครับแล้วก็ทีมที่เราจะเจอในแมตช์หน้านะครับแล้วก็ สโลเวเนียครับแล้วก็ญี่ปุ่นของเราครับก็โมร็อกโกครับสวิตเซอร์แลนด์ครับแล้วโปรตุเกสนะครับเจอกับทางด้านอาร์เจนตินาโอ้โหมันแน่ๆครับคู่นี้เจอกันเร็วด้วยนะโอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ